Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
เมนูไก่ตุ๋นซีอิ๊วนะคะนี่ เป็ด เป็นเป็ดนะเพื่อนๆเป็ดตุ๋นซีอิ๊วนะคะ นี่เราก็มีเป็ดสับแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆนี่ ตัวนี้ก็เป็นกระเทียมพริกไทยนะคะ ซีอิ๊วขาวซอสผงปรุงรสดีเกลือ อันนี้คือเครื่องปรุงทั้งหมดที่พี่สิรินำมา จะใช้ทำเมนูเป็ดตุ๋นซีอิ๊วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีการทำกันนะคะเพื่อนนะ นี่นะคะ ไปจ้ะ ก่อนอื่นพี่สิริก็ต้มน้ำเอาไว้นะเพื่อนนะ ต้มน้ำไว้ให้เดือดแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็ เราก็จะนำเครื่อง กระเทียม พริกไทยที่โขลกไว้นะคะใส่ลงไป ในหม้อเนาะ พี่สิริก็จะใส่ น้ำตาล ใช้น้ำตาลกรวดเล็กน้อยเนาะเพื่อนเนาะ ใช้น้ำตาลกรวด ให้มีรสหวานนิดหน่อย แล้วก็จะใส่ อันนี้เป็น ตังกุยใส่ไป แล้วจากนั้นก็ ใส่เนื้อเป็ดนะเพื่อนใส่เนื้อเป็ดลงไปต้ม พี่สิริลืมบอกเพื่อนๆว่าพี่สิริจะใช้ มะนาวดองนะเพื่อนนะจะใช้มะนาวดอง เป็นตุ๋นซีอิ๊วมะนาวดอง เราก็ จะปล่อยให้ เป็ดตุ๋นไปประมาณ สักสิบนาทีนะแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูนั้นเพื่อนเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆน้ำซุปตุ๋นเป็ดเรานะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็น้ำก็สะอาดดีนะเพื่อนเนี่ย น้ำสะอาดน้ำไม่ น้ำไม่ขุ่น นะคะ ก็ เพราะว่าเนื้อเป็ดจะสดเนาะเพื่อนเนาะ ถ้าเราใช้ เป็ดที่ไม่สดน้ำซุปเราจะไม่สะอาด นะเห็นไหมคะ วันนี้พี่ศิริก็ จะเติม เห็ดหอมลงไปนะ เติมเห็ดหอมลงไป พี่ศิริจะเติมลงไปเรื่อยๆนะเพราะว่าตอนเลือก ก็ไม่ไม่ได้ให้เพื่อนดูเนาะว่า จะต้องใช้เห็ดหอมนะคะ เพราะว่าพอดีไปเจอมีเห็ดหอมก็เลยต้องใส่เห็ดหอมลงไปนะ เพื่อให้เกิดความอร่อย นะเกิดความอร่อย เสร็จแล้วพี่ศิริก็จะเติม ใส่ ซีอิ๊วลงไปเลยนะคะ และตามด้วยซอสนะเพื่อนเนาะ ซอสนะคะ ซอสภูเขาทองสามทัพพีนะเพื่อนนะ ใส่ไป แล้วก็ ติดตามด้วยเกลือนะเพื่อนพี่ศิริใช้เกลือหนึ่งช้อนชา พูนๆนะ แล้วก็ ผงปรุงรสดีหนึ่งช้อนเหมือนกัน เสร็จแล้วคราวนี้เราจะปล่อยให้น้ำซุปตุ๋นนะคะ ตุ๋นให้เป็ดนุ่มนะ ไป อ๋อ เดี๋ยวนั้นเพื่อน เดี๋ยวเราจะช้อนฟองออกนั้นเพื่อนเนาะฟองที่เป็น เนี่ยนะน้ำแบบนี้นะเราก็ช้อนออกเพื่อ จะทำให้น้ำซุปเราไม่ ไม่ขุ่นนะเราก็ช้อนออก จากนั้นแล้วเราก็จะเติมมะนาว มะนาวดองนะเพื่อนตุ่นลงไป จากนี้หนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราจะมาดู ไก่ตุ๋นซีอิ๊วเรานะคะเพื่อน